ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอไทรงาม ภายใต้การบริหารงานโดย นายมงคลพลายชมพูนุช สกร.อำเภอไทรงาม ดำเนินงานภายใต้ปรัชญา พัฒนาคุณธรรม นำความรู้สู่สังคม วิสัยทัศน์ ประชาชนอำเภอไทรงาม ได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างทั่วถึง รายงานผลการดำเนินงาน สกร.อำเภอไทรงาม ประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ 1. งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้อมูลเชิงปริมาณ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 430 คน ดำเนินการได้ทั้งหมด 438 คน คิดเป็น 100% ข้อมูลเชิงคุณภาพ สกร.อำเภอไทรงาม ได้มีการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้รับบริการ มีความรู้หรือทักษะหรือประสบการณ์ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงการ หรือกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ประกอบด้วยกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. โครงการอ่านให้รู้ดูให้สนุกปลุกพลังสมอง ประจำปี 2566 ไตรมาส 4 เป้าหมายจำนวน 300 คน มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 301 คน 2. โครงการส่งเสริมการอ่านช่วยเหลือผู้เสพหรือผู้ติดยาเสพติด ประจำปี 2566 เป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 40 คน ดำเนินการได้ 40 คน 3. โครงการวันรักการอ่าน สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป้าหมายผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คน ดำเนินการได้ 55 คน 4. โครงการส่งเสริมการอ่าน วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ 8 กันยา ประจำปี 2566 เป้าหมายที่ตั้งไว้จำนวน 40 คน ดำเนินการได้ 42 คน ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลไทรงาม 5. โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลไทรงาม 6. โครงการบ้านหนังสือชุมชน วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนา 2566 จำนวนบ้านหนังสือ 15 แห่ง 7. ห้องสมุดประชาชนอำเภอไทรงาม ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดเทพนิมิตมงคล ในวันที่ 25 สิงหาคม 2566 จำนวน 37 คน 2. งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ข้อมูลเชิงปริมาณ จำนวนเป้าหมายการศึกษาต่อเนื่อง ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 73 คน ดำเนินการได้ 965 คน คิดเป็น 100% ข้อมูลเชิงคุณภาพ สกร.อำเภอไทรงาม มีกระบวนการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง ให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ มีทักษะ พร้อมกับมีคุณธรรม นำมาใช้ในการดำรงชีวิต มีการจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีวิทยากรการศึกษาต่อเนื่อง ที่มีความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ตรง 1. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน มีการจัดกิจกรรมดังนี้ ชั้นเรียนวิชาชีพประกอบด้วย หลักสูตรการทำอาหารว่างเพื่อสุขภาพ และการแปรรูปปลากลุ่มสนใจ ประกอบด้วย หลักสูตรการทำแซนด์วิชโบราณและแซนด์วิชไส้ทะลัก การทำซาลาเปา การทำกิมจิ การทำยาหม่องสมุนไพร การทำขนมชั้นแฟนซี การทำตะกร้าจากหวายเทียม การแปรรูปต้นกก การทำกระเป๋าจากเส้นหวายเทียม การทำตะกร้าหวายเทียมใส่แก้วเยติ การทำแหนมหมู การทำโจ๊ก การทำซูชิ การทำบาร์บีคิว และโครงการ1อำเภอ1อาชีพ ได้แก่ หลักสูตรการทอผ้าลายศิลาล้อมเพชร เป้าหมายจำนวน 368 คน ดำเนินการได้ 517 คน คิดเป็นร้อยละ 100 2. โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ การบริหารงาน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และการแปรรูปอาหาร ให้เกิดรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน สาธิตการทำกิมจิ เป้าหมายจำนวน 21 คน ดำเนินการได้ 24 คน คิดเป็น 100% 3. โครงการทักษะชีวิต ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องกัญชาและพิษภัยจากบุหรี่ไฟฟ้า และโครงการให้ความรู้เรื่องการขับขี่ปลอดภัยรู้กฎหมายเสริมสร้างวินัยจราจร เป้าหมายจำนวน 54 คน ดำเนินการได้ 66 คน คิดเป็นร้อยละ 100 4. โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดโครงการสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายจำนวน 13 คน ดำเนินการได้ 16 คน คิดเป็นร้อยละ 100 5. โครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้สูงอายุ เป้าหมายประชาชนผู้รับบริการจำนวน 120 คน ดำเนินการได้ 122 คน 6. โครงการภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพการค้าขาย ดำเนินการณที่ทำการกำนันตำบลหนองไม้แตง จำนวน 17 คน 7. โครงการดิจิทัลชุมชน ประกอบด้วย 6 ตำบล เป้าหมายจำนวน 180 คน ดำเนินการได้ 203 คน คิดเป็นร้อยละ 100 3. งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ข้อมูลเชิงปริมาณ นักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 เป้าหมาย 703 คน ดำเนินงานได้ 703 คน คิดเป็น 100% ข้อมูลเชิงคุณภาพ สกร.อำเภอไทรงาม ได้จัดผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่น มีการดำเนินงานที่ส่งเสริมผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ไตร่ตรองอย่างรอบคอบ โดยใช้ข้อมูลและเหตุผลประกอบการตัดสินใจ แก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องสมเหตุสมผล และสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับผู้อื่นได้ ความสามารถในการสร้างสรรค์งาน ชิ้นงาน หรือนวัตกรรม มีการจัดการเรียนรู้และสนับสนุน ให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยการทำโครงงานทุกภาคเรียน และมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ สกร.อำเภอไทรงาม ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ให้นักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ 1. กิจกรรมสอนวิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐาน หลักสูตร 43 ชั่วโมง 2. โครงการแข่งขันกีฬากศน.อำเภอไทรงาม ระดับกลุ่มศูนย์อู่ข้าวอู่น้ำ ในวันที่ 26-27 ธันวาคม 2565 3. กิจกรรมกีฬาและส่งเสริมสุขภาพ โครงการแข่งขันกีฬากศน.อำเภอไทรงาม 4. โครงการแข่งขันกีฬากศน.อำเภอไทรงามระดับภาคเหนือ วันที่ 28-29 มกราคม 2566 5. โครงการอาสายุวกาชาด หลักสูตรปฐมพยาบาลเบื้องต้น 6. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักศึกษา 7. โครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐาน จากรายงานผลการดำเนินงาน สกร.อำเภอไทรงามดังกล่าว ส่งผลให้ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 1. นักศึกษาของกศน.อำเภอไทรงาม ได้รับรางวัลในการแข่งขันกรีฑา งานกีฬากศน.ภาคเหนือเกม 2566 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รายการ 4x100 เมตร นักศึกษาหญิงจำนวน 3 คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 รายการวิ่งผลัด 4x400 เมตรชาย จำนวน 1 คน 2. นายพงษ์พัฒน์ สัตย์ธรรมพงษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แข่งขันตอบคำถามจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มอู่ข้าวอู่น้ำ ประจำปี 2566 3. นายภูริพัฒน์ ล่ามูล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การกล่าวสุนทรพจน์ ระดับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกำแพงเพชร 4. นางสาวสุวรรณาผู้นวลงาม ได้รับรางวัลคัดเลือกครูดีเด่นด้านการสอน สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอไทรงาม ประจำปี 2566 5. นางสาวจิราภามาสอน ได้รับคัดเลือกครูดีเด่นด้านการสอน สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอไทรงาม ประจำปี 2566 6. รางวัลหน่วยงานที่สนับสนุนให้มีการจัดชมรมอาสายุวกาชาดครบทุกกิจกรรม ประจำปี 2566 7. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับจังหวัดกำแพงเพชร ประจำปี 2566 8. รางวัลการสนับสนุนการจัดกิจกรรมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษากศน.ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม